เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาทำการสำรวจมิติ และท้าสู้กับราชาแห่งมิติบอสเกโรเกโรที่มีเขาบนหัวงอกออกมาเป็น mini heart ถ้าคุณอยากเติมเกมแบบคุ้มจัดๆต้องที่นี่เลยเย้ Richmanshop เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแอดมินบริการดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียง add ไลน์ at Richmanshop อ๋ออย่าลืมใส่ at ข้างหน้าด้วยนะ หรือหยิบมือถือขึ้นมาสแกนได้เลย และตอนนี้เนี่ยเขาก็มีบริการเติมเกมผ่านเว็บด้วย เติม One Punch Man หรือเกมอื่นๆคุ้มกว่าเติมเอง บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richmanshop เอาเลยครับ สวีดัสสวัสดีวัยรุ่นที่ต้องไปซื้อของลดราคาวันเสาร์ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่ายังไม่ได้ไป เพราะว่าต้องมาจัดการอาชูราคาบุตุโหมดบ้าคลั่ง อย่างที่ผมบอกไปว่าในวันนี้เราจะมาทำการสำรวจมิติกัน แต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมต่อนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่า Let's go และนี่ก็คือโหมดใหม่ที่มันทำการเข้ามาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ผมไม่ได้ทำคลิป แล้วดูเวลานับถอยหลังของโหมดนี้เลยแค่เจ็ดชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง แล้วซึ่งของรางวัลเนี่ยค่อนข้างที่จะดีด้วยนะคุณผู้ชม สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือนี่อยู่ชั้นที่ห้านี่แหละไอแผ่นพวกนี้แหละที่ผมอยากได้ เพราะว่าถ้าผมได้แผ่นไอนิรันอันนี้มาเนี่ย ถ้าผมได้มามาอันเดียว มันจะทำให้พลังของทีมผมขึ้นมาเป็นแสนเลย ใช่แล้วผมต้องการมันมากๆ แล้วก็ของฟรีอีกมากมายเลยในโหมดนี้ ซึ่งผมนั้นได้เล่นผ่านด่านมายาเขต A มายาเขต B อ้อแต่ C ยังไม่ผ่าน และนี่ก็คือตัวละครลับของผมแต่ละตัว หลักๆที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น หก ตัวนี้คุณผู้ชม เจ้ายุงร่างสอง วัคซีแมนร่างสอง โซนิกร่างสอง เจ้ากิวิน เจ้าจักรพรรดิเด็กร่างสอง แล้วก็เจ้าทัตสึมากิ แล้วการที่เราจะไปท้าสู้ราชาแห่งมิติเกโรเกโรเนี่ยนะคุณผู้ชม เราจะต้องผ่านด่านทั้ง สาม เขตนี้ไปก่อนก็คือ A B C ไม่งั้นเนี่ยมันจะมี buff อยู่เว้ยนี่ โบนัสค่า เอช พี พื้นฐานของราชาแห่งมิติเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยด่านมายาเขต C กันก่อนเลย โอ้ด่านที่สิบเจอบอสปากุซันร่างสอง ด่านที่ยี่สิบเจอบอสอาชูราคาบุตุร่างบ้าคลั่ง แล้วก็ด่านที่สามสิบเจอบอสโบรอสอย่างนั้นเหรอไปกันเข้าสู่ด่านมายาเขต C กันเลย ด่านแรกบอสทั่วไปสู้ พี วี พี แบบ หนึ่ง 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 ก็ต้องเจอยุงมอสกิโตเกิลเพราะมันป่าดได้แรงมาก เออและก่อนอื่นนี้ผมมี skill พิเศษไล่ตีทำ damage ไปเรื่อยๆแล้วเปิดไปอีกติด stun การ์ดที่ผมใช้เนี่ยนะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะโกงมากๆโจมตีทั่วทิศสร้าง damage และก็ทำให้คู่สู้เนี่ยติดกระดูกแตกสีแดงสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดและมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติด stun หนึ่งถึงสอง เป้าหมาย แล้วก็นี่อีกไอ้จู่โจมทางอากาศสร้าง damage และอ่อนแออ่อนแอก็คือพลังโจมตีจะลดลงนั่นเองไปเลยมอสกิโตเกิลร่างสองจู่โจมพริบตาชวบ แร่ทีเดียวถึงกับเต็กเอาเจ้าผู้ด่านต่อไป เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนการ์ดสักนิดนึงดีกว่าให้มันติดทั้งบทขยี้แล้วก็ติดทั้งรับ damage เลยสองอย่างอาจจะเว็บนี่สลับไปเลยเอาระโกเกสึระดับยากมาสู้กันเลย เฮ้ยมันมีกิ้งก่าแมนด้วยว่ะคุณผู้ชมไอ้เจ้าตัวกิ้งก่าแมนโอ้โหแล้วตัวดิมาถึงก็ติดบวกขยี้หกแล้วก็ติดรับ damage หกตัวแล้วก็โดนระเบิดไปอีกคุณแค่ติด buff สอง buff นี้มันก็โกงแล้วว่ะคุณผู้ชมโอเคโซนิกเปิดฝังสี่เงาไปที่บอสโกเกสึแล้วก็ไล่ตีชิบชิบชิบแล้วเสียบลงไปหนึ่งล้านสองแสนบอสโกเกสึถึงกับนอนเทงเต้งทัตสึมากิเลื่อนหินทลายฟ้ายกลอยขึ้นไป แล้วระเบิดลงมาปุ้มเดียวโอ้โหไม่ตายเลยนี่ว่ะและตามด้วยไล่ตีไปหนึ่งทีโดยยุงแล้วก็ไล่ตีไปหนึ่งทีโดยจักรพรรดิเด็กไปต่อที่ระเบิดอัศวินสุนัขออกรบชิบะบอมตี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 แล้วตุ้มไปแปดหมื่นเจ็ดปุ๊บตาเขาโดนระเบิด อ้าวไม่ทันได้ระเบิดโดนยุงไล่ตีตายก่อนเฮ้ยเราสามารถอัญเชิญได้แล้วว่ะคุณผู้ชมว้าวแล้วโบรอสเนี่ยมันมาพอดีเลยอย่างนั้นเหรอผมมีอยู่แล้วหนึ่งตัวนะโบรอสถ้าเอามาอีกมันจะอัปเกรดเอาโบรอสมาเลยหนึ่งตัวเดี๋ยวผมแบบว่าขอ refresh หาโบรอสอีกสักตัวสิอยากให้แบบว่าโบรอสมันเฉิดฉายมากๆไม่ให้ refresh แล้วโอ้ยังไม่เจอโบรอสเลยไม่เป็นไรเรามาสู้กับไอ้เจ้าหมอนี่ดีกว่าราชาทะเลลึกระดับยากสู้แบบหนึ่งหนึ่งอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเอาโบรอสเราไปสู้สิ มาเลยราชาทะเลลึกรับไปก่อนเลยบทขยี้แล้วก็ตามไปด้วยกระดูกแตกแล้วก็ตามไปด้วยติด stun และขั้นสุดท้ายลูกเตะราชันถล่มดาวงัดขึ้นไปโอ้ไม่ใช่วุฒสามดาวมันไม่เท่นี่แล้วเตะไปโอ้ไม่ตายไม่ตายด้วยโคตรจะอึดเลยว่ะบอส อือมันไม่ได้อึดหรอกโบรอสมันต่อยเบาและตัวรัวหมัดทะเลลึกซัดเข้ามาทีเดียวโบรอสถึงกับลงไปนอนเทงเต้งไม่ได้เราต้องเอาโบรอสไปจัดการให้ชนะให้ได้เว้ยคุณผู้ชมสู้เขาโบรอสโบรอสลูกเตะราชันรอบที่สองคือชึบชึบชึบ วี สองเตะเข้าไปซัดเข้าไปเต็มเต็มหน้าลงมานอนเทงเต้งหมื่นเก้าเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆคือผมอยากจะให้มันออกโบรอสเนี่ยเยอะๆนะผมจะได้อัปเกรดโบรอสมันเป็น เอส เอส อาร์ บวกได้แต่มันไม่ออกให้ผมมาดีเสียจุยโอเคไปลุยตัวต่อไปกันเลยฟินิกแมนใช้สู้ได้แค่สองตัวอย่างนั้นเหรอโอเคงั้นก็จัดแบบนี้แล้วกันสองตัวนี้ไปสู้ วิเขาก็มีสองตัวเหมือนกันว่ะแต่ว่าแจกไปก่อนเลยครับบทขยี้แล้วก็แจกรับ damage ไปอย่างละหนึ่งตัวแล้วก็ระเบิดไปติด stun อีกสองตัวโอเคสวยงามปาดฝังสี่เงาไปที่โซนิกแมนก่อนเลยครับชึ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 บแล้วเสียบลงไปครับแล้วไล่ตีหนึ่งทีโดยยุงแล้วติดมายอทอไปโอเคไม่ดับไม่ดิ้นไม่สิ้นพระชนอย่างนั้นเหรอและจัดการเพื่อนมันต่อเลยตีธรรมดายุงไล่หวดไปเฮ้ยไม่ตายฟื้นคืนชีพมาไล่ตีหนึ่งทีโอเคไม่แรงเท่าไหร่เมื่อกี้รู้สึกว่าเราจะจัดการผิดตัวเราจะต้องจัดการให้หมอนี่นี่ไงเรียบร้อยแตกไปเลยแล้วก็ไล่ตีต่อปึ๊บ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 โซเดตายไหมเรียบร้อยครับชนะแล้ว easy bro ด่านต่อไปเจ้าคิงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมาถึงแล้วคิงมันเร็วกว่าด้วยว่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเปิดไปก่อนบทขยี้แล้วก็รับ damage ไปแบบต่อเนื่องหกตัวแล้วก็ระเบิดไปติด stun คิงไหมไม่ติดคิงแล้วคิงเอนจินในจินตนาการแล้ว ulti เข้ามาจังหวะนี้โอ้ไม่เข้าเลยโลกปูบอมหนาจ้าดโซนิกฝังสี่เงาพี่เจ้าคิงลำดาบเข้าไปจังหวะนี้เสียบลงไปล้านห้าไม่ใช่แสนห้าแล้วคือโดนบล็อกคอด้วยไงเลือดหินทลายฟ้าไปไม่เป็นไรยังพอมีคอให้น้องซัตสึมากิได้ออก skill ultimate อยู่แล้วก็ระเบิดเข้าไปตุ้มเดียวหกหมื่นหนึ่งโคตรจะเบาแต่ว่าติดสถานะ frost ไปถึงห้าตัวเดี๋ยวเรามารอดูฉากดอกไม้ไฟระเบิดกันดีกว่าเพราะว่าผมเอาเจ้าพิกโกโลล่างม่วงมาด้วยแอลไม่ได้ระเบิดตายก่อนนี่โดนระเบิดไปซะอือก็แรงอยู่ หรือเปล่าวะโอเคตัวสุดท้ายไล่ตีธรรมดาก็พออะโชดีด้วยน้องทัตสึมากิโอ้ด่านต่อไปเป็นการช้อปปิ้งอย่างนั้นเหรอรู้สึกว่ามันจะลดราคานี้ด้วยแต่ว่าไม่เอาต่อไปเลยไม่เอาเราจะไม่ไปช้อปปิ้งว้าวการ์ดใหม่มาแล้วคุณผู้ชมหายนะครั้งใหญ่เฮ้ยสร้าง damage ภายในเลยอย่างนั้นเหรอเอาการ์ดกลางเลยละกันนะโอเคบอสต่อไปเกียโรเกียโรแบบยาก ไหนมาดูซิการ์ดใหม่การ์ด damage ภายในคุณผู้ชมนี่ไล่ตีบวกขยี้ไปก่อนแล้วก็การ์ด damage ภายในเหยียบไปนี่ตีดูแต่สีทองถึงกับหกตัวโอ้แล้วมัน combo กับระเบิดอย่างนั้นเหรอไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีผมว่าก็ดูแต่สีแดงมาดีกว่าอาชแวะผ่านเรียบร้อยด่านนี้ด่านต่อไปแฟลชประกายแสงสู้แบบหนึ่งหนึ่งนายไว้ใจฉันไหมล่ะโปรเต้ให้ฉันได้ท้าสู้กับเจ้านั่นเถอะจริงๆฉันก็ไว้ใจนายนะแต่ฉันว่านายไม่น่าจะไหวเอามอสคิโต้เกิลลงไปแทนดีกว่า การโจมตีเสี้ยววิจู่โจมพริบตานิโจ เจ็ดหมื่นสี่โคตรแรงโอ้ด่านต่อไป สาม วี สาม อย่างนั้นเหรอ ไปเลยรับที่ไปซับบทขยี้แล้วก็ตามด้วยรับ damage ต่อแล้วก็ระเบิด stun อีกสองตัวไม่ติดติดตัวเดียวแล้วฝังสี่เงาเหลาไปก่อนเลยที่ปีศาจบาคุซันแล้วฝังสี่เงาเหลาสี่ทิศเสียบลงไปมิดด้ามดาบและก็ตามด้วยอัศวินสุนัขออกรบชิบะบอมระเบิดตูมสี่หมื่นสี่ไล่ตีไปอีกหนึ่งทีติคิดที่เข้าไปราชาใต้ดินพิโรธเปิดเปิดปาดมาหึงดาบเอ็กคาลิเบอร์แล้วก็โซนิกแมนของผมสวนกลับด้วยฝังสี่เงาเหลาสี่ทิศเหมือนเดิมแล้วก็ฝังไปแบบว่าไม่ด้ามดาบเหมือนเดิมเหรียญมิติสามร้อยเอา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 นี้เอานี้นี่คุณผู้ชมเกียโรได้ถูกทำลาย buff ไปหนึ่งแล้วไปรุยเจ้าหมอนี่กันเลย สอง วี สอง อย่างนั้นเลยแล้วไปบอสโบรอสด้วยคุณผู้ชมรอบนี้มาถึงก็ทำให้ติดไปก่อนเลยครับสามการ์ดของเราเอาแล้วไม่ติด stun ด้วยเอาเรื่องเหมือนกันที่ว่าบอสโบรอสแล้วมีลูกน้องกิกี้ด้วยว่าหนึ่งตัวอันนี้บอสโบรอสเขาเติมน้อยเหรอมีแค่ตัวเดียวนะถ้าเติมเยอะก็จะมีสองตัวโอเคงั้นเราเอาจักรพรรดิเด็ก ulti ไปก่อนเลยจังหวะนี้ระเบิดชิบะบอมของเราครับ เจ็ดหมื่น damage แล้วไล่ตีไปหนึ่งทีลูกน้องหายไปแล้วและหวดไปอีกหนึ่งทีตีธรรมดาไปยุงพับพับพับฟืบสองหมื่นเก้าไล่หวดไปอีกหนึ่งทีโอ้โหอึดไม่ใช่เล่นแล้วระเบิดถล่มดาวของบอสโบรอสยิงมาเท่าไหร่หุ้ยตายเลยโอ้แล้วโดนบอสโบรอสต่อยมาธรรมดา สามหมื่นหกพัน โคตรแรงเลยว่ะเฮ้ยบอสมันโหดจังวะเนี่ยเออไล่ตีไปหนึ่งทีโดน ulti ใหม่รอบที่สองเออลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แน่ โอเคคุณผู้ชมผ่านแล้วนะฮะด่านต่อไปซัมบี้มุยเรียบร้อยซัมบี้มุยตุยเลยด่านต่อไป Watch Dog Man เรียบร้อยโอ้ด่านต่อไปกาโร่อย่างนั้นเหรออาจจะแวะผ่านแบบง่ายได้ว้าวของรางวัลต่อไปไม่ธรรมดาใช้ต้องซื้อแน่ๆครับคุณผู้ชมอันนี้ได้ดีอันนี้ดีมากอันนึงผมก็อยากซื้อนะแต่ว่าผมอยากจะเก็บเพชรไว้ด้วยนะครับอู้ด่านต่อไปเป็นบอสแล้วอย่างนั้นเหรอ มาเลยอาชูราคาบุตุโหมดบ้าคลั่งขอฉันเห็นพลังของนายหน่อยเถอะว่ามันจะโหดขนาดไหนที่บอกว่าอาละวาดทั้งหนึ่งสัปดาห์เนี่ยอยากจะเจอจริงๆก็ทำไมเลือดมันเยอะวะเนี่ยสองหลอดเลยว่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าฝังสิ่งเอาไปก่อนกันละกันหนึ่งศพแล้วก็สวินสุนัขออกรบไปเหมือนเดิมระเบิดชิบะตูมเก้าหมื่นห้าพันไล่ตีไปอีกหนึ่งทีโอ้ตีกอริลลาไซบอกแล้วไล่หวดไปหนึ่งทีที่อาชูราคาบุตุแล้วก็เลือดจู่โจมพลิบตาประหลาดเข้าไปจังหวะนี้อือเก้าหมื่นห้าพันแตกอุ้ยแล้วเมื่อกี้คือปู่บอมเป็นลมด้วยนั่นน่ะปู่ถึงกับเห็น damage เก้าหมื่นห้าพันของมอสคิโตเกิลและเป็นลมไปเลยเมื่อตะกี้นี่ทำลาย buff ของเกียโรไปอีกหนึ่งช่องแล้วอาจารย์ด่านต่อไปจักรพรรดิเด็ก วี สอง เอาแวบก็เคลียร์ด่านต่อปุยอัศวินจักรกลเรียบร้อยนอนเทงติ้งโอ้ตั๋วเชิญเฉพาะมาขายอย่างนั้นเหรอซื้อเลยไอ้สองอันนี้ผมก็อยากซื้อเหมือนเดิมแต่ว่าจะอยากจะเก็บเพชรไว้ดีกว่าไหน refresh หาโบรอสอีกหนึ่งตัวซิคุณผู้ชมเฮ้ยได้แล้วอัปเกรดปะทำยังไงถึงเป็นขั้นสองวะเนี่ยสืบทอด skill อาจจะต้องได้โบรอสอีกหนึ่งตัวหรือเปล่าถึงจะเป็น เอส เอส อาร์ ขั้นสองด่านที่ยี่สิบแปดเจออาชูราคาบุโตะเลยอย่างนั้นเหรอเรียบร้อยเคลียร์ด่านต่อไปวัคซีแมนร่างสอง อีสี่และเราก็มาถึงด่านสุดท้ายคุณผู้ชมโบรอสร่างสองนั่นเองโบรอสร่างสองต้องเจอโบรอสร่างสองสิ refresh หาโบรอสสิ มัน refresh ไม่ได้แล้วเอาโบรอสนี่แหละไปสู้ด้วยฉันขอแจมด้วยคนนะเพื่อนไปท้าสู้ด่านที่สามสิบกันเลยก่อนที่เราจะไปท้าสู้กับเกียโรต้องผ่านอันนี้ไปให้ได้ก่อนเอ้าแล้วโบรอสโบรอสตัวไล่ตีตายไปแล้วเหมือนกันลูกเตะราชันขั้นสุดยอดอัปเกรดมาแล้วนี่สามดาวเอ้าไม่ใช่สามดาวเออสาไปอัปเกรดโบรอสมาขั้นสามแล้วทำไมเตะเบาจังเลยมันต้องแบบว่าเตะรอบฟุบฟับจักรวาลตอนนี้เราสามารถท้าสู้กับเกียโรเกียโรได้แล้วเอาละเวลาที่ฉันรอคอยก็มาถึงแล้วเวลาที่จะปราบแกราชาแห่งมิติโหมดง่ายผมเล่นผ่านไปแล้วต่อไปธรรมดาแล้วก็ค่อยไปผู้กล้าแล้วก็ค่อยไปราชานั่นเองคุณลุงตีไปหน่วยสิบร้อยหกสิบสี่ล้านคุณผู้ชมคุณกายหยิดห้าสิบเก้าแล้วคืออันดับเนี่ยถ้าใครตีได้ระดับหนึ่งเนี่ยคือได้ของดีด้วยนะเนี่ยเราจะต้องตีติดสัก top สองร้อยน่าจะดีนะเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้ไปทำการอัปเกรดตัวละครเพิ่มมานิดหน่อยนี่ซุยริวกลายเป็นบวกสามแล้วเอามาแทนโบรอสโบรอส damage ไม่ไหวจริงๆแล้วก็ด่านสุดท้ายไว้นี่ราชาอันสุดท้ายแล้ว ลุยราชาสุดท้ายคุณผู้ชมรับ damage ไปก่อนติดบกขยี้ไปก่อนแล้วก็ระเบิดอีกหนึ่งทีไม่ติด stun มาดูว่าราชาเนี่ยผมจะตีได้เท่าไหร่นะฝังสี่เงาเหลาสี่ทิศมาใช่ปั๊บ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 เสียบลงไปแสนแปดโคตรจะแรงไล่ตีไปหนึ่งทีสามหมื่นสามยุงเรียกได้ว่าแจ่มมากๆแล้วตามด้วย Fury Cutter Opener Over Super โอ้โหเป็นไงชื่อท่าเดี๋ยวยุงเลิศจู่โจมพริบตา ปาดไปแบบมองไม่ทันอื้อหือแปดหมื่นแปดแล้วมาดู damage หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเจ็ดล้านอย่างนั้นเหรอแล้วหลังจากนั้นผมก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงในการจัดทีมเพื่อที่จะตีบอสเกียโรเกียโรใช่แล้วก็แค่ก๊อปปี้ทีมของคนอื่น